สวัสดีค่ะ อยู่กับซอฟในรายการสนุกเรียนค่ะ วันนี้นะคะ ภารกิจของสนุกเรียนเนี่ยเรายังคงอยู่เกี่ยวกับเรื่องของต้นไม้ ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ คือต้นกระบองเพชรหรือว่าแคคตัสนะคะซอฟเชื่อว่าเด็กๆหลายๆคนเนี่ยน่าจะชื่นชอบและให้ความสนใจเพราะความสวยงามของเขา รวมถึงน้องเคนนี่ เคนนี่เนี่ยชอบนะคะ แล้วก็เรียนรู้เองจาก YouTube วันนี้ค่ะสนุกเรียนเลยจะพาน้องเคนนี่ไปสัมผัสกับสวนกระบองเพชรหรือสวนแคคตัสด้วยตัวเองของจริง จะเป็นยังไงเราไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายนาริศ ลิมโนชิต ชื่อเล่นชื่อเคนนี่ครับ อยู่ป สาม ผมสนใจเลือกแคคตัส เพราะว่า แคคตัสมันเลี้ยงง่าย แล้วก็เปลือกแข็งกว่าต้นไม้ธรรมดา ต้นไม้ธรรมดาเวลาจับมันก็บางทีอาจจะเฉาได้แต่ในแคคตัสคือจับแล้วมันไม่ได้เปราะบางมาก ถ้าบางทีเราจับอันที่มันอ่อนแอมาก แล้วถ้ามันราคาแพงจับมันก็หักเลย แต่ที่แคคตัสมีความแข็งแรงแล้วมีหนามอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อยากรู้เรื่องการปลูกแคคตัส จะไปเรียนรู้กับพี่เดียวครับ สวัสดีครับพี่เดียว
ครับสวัสดีครับ
ผมสนใจเรื่องการปลูกแคคตัสนะครับ
การปลูกแคคตัสอ่าแล้วน้องเคยปลูกมาหรือยัง
เคยปลูกแล้วครับ
อ๋อเดี๋ยววันนี้พี่จะพาชมสวนนะจะได้รู้ว่าน้องชอบอะไรยังไงเพราะว่าแคคตัสเนี่ยมันมีเยอะมาก
ครับ
โอเคไป อ่ามาน้องเคนนี่อันนี้โรงเรือนพี่เดียว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพี่จะให้น้องเคนนี่เนี่ยดูของพี่นะแล้วจะถามน้องว่าน้องสนใจต้นไหนที่ชอบที่สุดของน้องเคนนี่ห้าต้นดีไหมครับแล้วเดี๋ยวห้าต้นนี้พี่เดียวจะให้น้องเคนนี่ไปแนะนำกับเพื่อนๆต่อนะครับผม
อ่ะ
อ่ะตอนนี้ดูไปเรื่อยๆก่อนไม้
อันนี้ชื่อต้นอะไรครับ
ตัวนี้เหรอครับตัวนี้ชื่อแอสโตรไฟตัมครับ
แอสโตไฟตัมครับ
อ่าใช่แอสโตรไฟตัมแอสโตรไฟตัมก็มีหลายชนิดตัวนี้เป็นแอสโตรไฟตัมแอสทีเลียส
แอสแอสโตไฟตัมแอสซิเลียส
อ่าใช่ถูกต้องครับ ฮะ
แต่อันนี้คือเขาแดงทั้งต้นเลย
อ่าใช่อันนี้เขาเรียกว่ายิมโนแคลิเซียม
ยิมโนเคลิเซียม
ใช่ครับตัวนี้ที่มันแดงเพราะว่าเป็นลายสีด่างของเขาเป็นไม้ด่างที่เป็นด่างสีแดงอ่าฮะ
แล้วอันนี้มันไม่มีหนามแล้วมัน
ครับ ใช่ อันนี้กลุ่มแอสโตรไฟตัมตัวเนี้ยจะเป็นตัวที่ไม่มีหนามก็เป็นกระบองเพชรอีกตัวหนึ่งกระบองเพชรที่ไม่มีหนามก็มีเหมือนกัน
ตรงนี้คืออะไรครับมันคือติด
อันนี้เป็นลายของเขาครับ เป็นลายของแอสโตรไฟตัมที่เขามีชื่อว่าซูเปอร์คาบูโตะ ไหน
ซุปเปอร์คาบูโตะอะครับ
อ่าครับ น้องเคนนี่รู้จักไหมครับ
ไม่รู้จัก
ไม่รู้จัก
แล้วทำไมอันนี้รู้สึกว่าเหมือนมันเหมือนลายใบไม้เลยครับ
ครับ เหมือนลายใบไม้ก็ความหลากหลายของกระบองเพชรนะครับ ก็จะมีลายแบบนั้นแบบนี้หลากหลายครับ
แล้วพี่ทำได้ไงครับที่ให้มันเป็นสีแดง
ก็ต้องมีพ่อแม่พันธุ์ก่อน แล้วก็ค่อยๆมาเลือกพัฒนาสายพันธุ์ให้ได้เป็นสีนู้นสีนี้ครับ
แล้วทำยังไงล่ะครับที่ทำเปลี่ยน
ก็เดี๋ยวพี่จะไปสอนเรื่องการเพาะเมล็ด การผสมเกสรอะไรพวกเนี้ยครับ
ผมก็ทำให้มันเป็นสีอย่างนี้ได้ไหมครับ
ได้ครับ ง่ายมากครับ เดี๋ยวพี่จะสอนหมดเลย
อันนี้เหมือนลูกทุเรียนเลยอะ
ครับ อ่าครับเนี่ยมันมีหลายทรงแล้วแต่จินตนาการเลยครับ ตัวนี้ก็เป็นพันธุ์เอลิโอคาปัสครับ เป็นไม้สายพันธุ์ที่ไม่มีหนาม เป็นกระบองเพชรที่ไม่มีหนามอีกตัวหนึ่งเหมือนกันครับ
สงสัยว่าอันนี้มันดูนิ่มๆเหมือนเชือกเลยครับ
ตัวนี้เป็นซัคคูเลนต์ตัวหนึ่งชื่ออโวเนียครับ
อาวเนีย
ใช่อโวเนียฮะ
แล้วคุณเห็นเลย
ซัคคูเลนต์ก็เป็นพืชอวบน้ำวงหนึ่งที่เป็นวงใหญ่อะครับ
แล้วทำไมอันนี้มันถึงมีแบบเหมือนสองดอกอะครับ
ครับ อ๋อ อันนี้ก็เป็นฝักเหมือนกัน ก่อนจะมีฝักก็ต้องมีดอก พอมีดอกแล้วพอเราผสมเกสรก็จะกลายเป็นฝักครับ
แล้วทำไมอันนี้หนามยาวจังเลยครับ
ฮะ อ่า ก็กระบองเพชรมีหลายสายพันธุ์ครับ มีทั้งหนามสั้นหนามยาวหนามที่เป็นขนฮะ หลากหลายครับ ความหลากหลายของกระบองเพชรมันเยอะครับ
อันนี้พี่พี่เอาไปทาสีเหรอครับ
<laughs> ถูกต้องทำไมน้องเคนนี่รู้ อันนี้เป็นปูนทาสีเป็นโมเดลครับ
อ๋อ
เอามาจำลองไว้ครับ
อ๋อนึกว่าต้นจริงซะอีก
อ่าครับ
แต่อันนี้ต้นจริงใช่ไหม
อ่าไม่ใช่ อันนี้ก็ทาสีเหมือนกัน
ทาสี
สวนพี่ชอบหลอกไปหลอกมาครับมีทั้งต้นจริงทั้งทาสี ตัวนี้ต้นจริงครับ ตัวจริงๆเลยอ่าฮะเป็นต้นไม้จริง
ฮะ แล้วแล้วลายนี่พี่ทาสีใช่ไหม
ไม่ได้ทาสีครับ ตัวนี้ต้นจริงครับ
อันนี้มันเป็นครึ่งหนึ่งสีเขียวครึ่งหนึ่งสีแดงครับ
ใช่ครับ ครึ่งหนึ่งเป็นด่างอีกครึ่งหนึ่งไม่ด่างครับ เป็นกลุ่มยิมโนคลิเซียมด่างครับ
พี่เดียวครับสองอันนี้นี่สายพันธุ์เดียวกันไหมครับ
ครับ ใช่ครับ อันนี้เป็นต้นเล็ก อันนี้เป็นต้นใหญ่เป็นสายพันธุ์เดียวกันชื่อ Amazing เดียวครับ
แล้วเดียวนี่คือย่อมาจากชื่อพี่เดียวครับ
อ๋อใช่ชื่อเดียวก็คือชื่อพี่ Amazing เดียวก็คือมีพี่ป้องเขาตั้งชื่อสายพันธุ์ให้พี่เป็นพี่เป็นคนแรกที่ทำสายพันธุ์ลูกผสมตัวนี้ครับ
คนแรกบนโลกเลยเหรอครับ
คนแรกใช่ครับคนแรกบนโลกเลยครับถูกต้องครับสวยไหมครับ
สวย
อ่าครับ
มันผสมอะไรกับอะไรอะครับ
อ๋อ ตัวนี้พี่ใช้ แอล บี ตัวแท้ผสมกับเอ่อยิมโนคลิเซียมมิฮาโน ตัวด่างครับ
อ๋อ
ครับ
แต่ทำไมลายอย่างนี้เหมือนเป็นซิกแซกขึ้นมาเนี่ย
อ่าใช่ครับ เป็นลายซิกแซกเป็นก้างปลาฮะ แล้วแต่จินตนาการ น้องเคนนี่เคยเห็นกระบองเพชรพวกนี้แปลกๆแบบนี้ไหมครับ
ไม่เคยอะค่ะ
<laughs>
ต้นไม้พี่เดียวเยอะเลยครับพี่เดียวเลี้ยงมากี่ปีอะครับ
ครับ อ๋อ พี่เลี้ยงมาสามสิบปีครับ ก็เลยมีต้นไม้หลากหลายเยอะแบบนี้ เคนนี่ชอบไหมครับ
ชอบครับ
ครับ
ตรงนี้อะไรครับเหมือนกับว่าขรุขระมากเลย
ตัวนี้ชื่อวิทยาศาสตร์ชื่อซูโดไลทอส ถ้าของคนไทยจะเรียกว่าคังคก อ่า แล้วก็มีดอกนี่ด้วย นี่ อันนี้คือดอกของเขา เคนนี่ลองดมไหมครับ
อี
<laughs> เป็นไงครับ <laughs> เหมือนเออใช่แล้ว
กินมันอึเลยอะ อึมา
<laughs> อันนี้เป็นดอกคังคก ซึ่งดอกเนี่ยจะมีกลิ่นเหม็น เพื่อเขาจะได้เอ่อดึงดูดแมลงวัน ตัวนี้เอ่อผสมพันธุ์โดยแมลงวันครับ
แต่อย่างนี้ปลูกในบ้านก็คือเหมือนมีคนอึอยู่ในบ้านแบบ
ใช่ มันก็จะมีกลิ่นแบบนี้ครับ แต่มันมีความสวยงามของต้นเขาที่มีความแปลกครับ
เขียวๆนี่คืออะไรครับ
ครับ ตัวนี้เป็นแพคชิโพเดียมครับ ตัวเพาะเมล็ดนะครับ ที่เดียวเอาเมล็ดมาเพาะครับ
เป็นแคคตัสด้วยเหรอครับ
ตัวนี้เป็นไม้อวบน้ำครับ เป็นซักคูเลนต์ตัวหนึ่งครับ
แล้วทำไมพี่เดียวต้องเอาหนังยางมามัดไว้ด้วยนะครับ
อ๋อ ทำเป็นสัญลักษณ์ไว้ว่าเป็นตัวผสมกับตัวแท้ครับ พี่เวลาผสมก็จะจดว่าตัวไหนผสมกับอะไรเป็นตัวแท้ไหม เวลาลูกออกมาเราจะได้รู้ครับ
แล้วเราจะรู้ได้ไงอะครับที่มันแท้ไม่แท้
ครับ ก็ต้องศึกษาครับ ใช้เวลาศึกษาครับ เดี๋ยวต่อไปพี่เดียวจะค่อยๆอธิบายให้ฟังคราวหน้านะครับ
แล้วอันนี้คืออะไรครับมันถึงมันมีสองสีเลยเหรอครับ
ครับ ตัวนี้ก็เป็นฝักตัวหนึ่ง ถ้าตัวเขียวนี่ก็คือฝักที่เพิ่งติด ถ้าตัวสีแดงนี่ก็คือฝักที่แก่แล้ว ข้างในก็จะมีเมล็ด เดี๋ยวพี่เดียวจะพาไปสอนนะครับ
โอ้ยอันนี้สองแสนเลยเหรอ
ใช่ครับ ตัวนี้ Amazing เดียว สองแสน สวยไหมครับ
สวยอะแต่ว่ามันรู้สึกมันดูเกินไปหน่อยอะ
ดูเกินไปหน่อย
อันดูแพงมากเลย
ดูแพงมากเหรอ เท่าไหร่ถึงไม่แพงครับ <laughs> เดี๋ยวพี่เดียวจะได้ตั้งราคาใหม่
มัน อ่าไม่ก็คือมันดูแบบ มันดูกลัวตายแล้วเสียดายมากเลยอะ
อ๋อใช่ครับ ต้องมีความรู้ก่อนครับ ถ้าจะซื้อไม้แพงๆไปเลี้ยงก็ต้องมีความรู้ก่อนครับ
คิดว่าเอาต้นเล็กดีกว่าเพราะต้นนี้ถ้าเกิดทำตายทีเดียวนี่โดนด่า
อ่าถูกต้องครับ
เละเลยอะ
มือใหม่ต้องเริ่มเลี้ยงจากถูกๆไปก่อนครับ แล้วก็อาศัยประสบการณ์ถึงจะมาเลี้ยงตัวแพงจะดีกว่าครับ
แบบ พี่เดียวครับสีแดงๆเขียวๆอะไรพวกนี้ครับมันเรียกว่าอะไรครับ
ครับ ครับ ถ้าตัวที่มีสีสีเขาก็เรียกว่ายิมโนด่างครับ ถ้าตัวเขียวก็เป็นยิมโนเขียวที่มันไม่ด่างครับ
แล้วอันไหนเลี้ยงง่ายกว่ากันนะครับ
ถ้าตัวไม่ด่างก็จะโตไวเลี้ยงง่ายกว่าครับ ตัวด่างก็จะโตช้ากว่าครับ
ที่เดียวครับไอ้ตรงปุ่มๆที่ขึ้นจากต้นใหญ่นี่เรียกว่าอะไรครับ
ครับ ครับ ถ้าพวกต้นเล็กๆที่อยู่รอบๆเนี่ยเราจะเรียกว่าหน่อ พอไม้โตขึ้นเต็มที่เขาก็จะมีลูกเล็กๆเป็นหน่อออกมา เราก็สามารถแยกไปขยายพันธุ์ได้ เดี๋ยวพี่จะพาไปดูโรงเรือนที่พี่ไว้ไม้กราฟดีไหมครับ
ดีครับ
โอเคไปกันเลยอ่าอันนี้โรงเรือนที่พี่เดียวไว้ไม้กราฟนี่ครับ
พี่เดียวครับทำไมอันนั้นมันเป็นแบบสีเขียวก็มีเยอะแต่ทำไมพี่เดียวไม่เอาปักลงดินนะครับ
ครับ ครับ อ๋อ อันนี้พี่เดียวต่อกราฟไว้เพื่อที่จะได้โตไวๆขยายพันธุ์ได้ไวกว่าที่อยู่ข้างล่างที่อยู่บนดินครับ
แล้วทำไมพี่เดียวไม่เอาขึ้นมาอย่างนี้ทุกต้นเลยจะได้โตเร็ว
อ๋อ เพราะว่าบางต้นเนี่ย เอ่อ พี่เดียวก็อยากจะเลี้ยงให้มันเป็นไม้รากไม้เพาะเมล็ดนะครับ
ๆแล้วพี่เดียวทำไงให้มันติดกันนะครับ
ก็อันนี้เดี๋ยวเอ่อมันจะมีวิธีการกราฟไว้มีโอกาสหน้าพี่เดียวจะค่อยๆสอนน้องเคนนี่ต่อไปนะครับ เพราะว่าการกราฟมันต้องใช้มีด น้องเคนนี่อาจจะยังเด็กอยู่ การใช้มีดเนี่ยอาจจะเอ่อเป็นอันตราย เดี๋ยวน้องเคนนี่โตอีกนิดก็ทำได้เหมือนกันครับ
เรากราฟไปทุกสายพันธุ์ไหมครับ
กราฟได้ทุกสายพันธุ์เลยครับ แต่เราต้องรู้ว่าอันไหนเป็นแคคตัส เราก็กราฟกับแคคตัสด้วยกัน อันไหน succulent เราก็กราฟกับ succulent ด้วยกันครับ ตัวนี้เรียกแผงคอม้าครับ อูเบลแมเนีย เหมือนแผงคอม้าไหมครับ
เหมือน
เหมือนตรงไหนครับ
ตรงไอ้ตรงเนี้ย
อ่า ถูกแล้วเขาก็เลยตั้งชื่อว่าแผงคอม้า
อันนี้เหมือนลำไส้คนเลยอะ
ครับ <laughs> อันนี้เป็น Lophophora cristata ครับ
แล้วทำไมตรงเออตรงนี้มันเป็นแบบบางอันมันก็ไม่ม้วนๆขึ้นมาอย่างเงี้ยบางอันมันก็เป็นคุขะคุขะอย่างเงี้ยครับ
ครับ อ่าใช่ครับ มันอยู่ที่ช่วงเจริญเติบโตของเขาบางช่วงก็ยังไม่เป็นเกลียวครับ แต่บางช่วงบางตัวก็กลายเป็นคริสตาต้าแบบนี้ก็มีครับ
แล้วทำไมตรงนี้เป็นสีขาวอะครับ
ตัวไหนครับ
ตรงสีขาว
อ๋ อ เวลาพอผิวมันเก่าๆแล้วโดนความชื้นเยอะๆ มันก็จะเป็นผิวแห้งๆแข็งๆมาป้องกันความชื้นนะครับ
ๆแล้วอันนี้ดอกจะขึ้นตรงไหนครับ
พี่เดียวยังไม่เคยเห็นเหมือนกันครับ พี่เดียวก็รออยู่
อันนี้มันมีฝักแล้วแต่ทำไมอันนี้ไม่มีฝักเลยอะครับ
<laughs> ครับ ก็ตัวนี้ยังไม่มีดอกครับ ก็เลยยังไม่มีฝักพี่เดียวก็รออยู่เหมือนกันว่าเมื่อไหร่จะออกดอก บางต้นในเมืองไทยก็ออกดอกยากหน่อย ยังไม่เคยเห็นเหมือนกันครับ
ถ้าไม่เอาไปกราฟอย่างเงี้ยครับ
อันนี้ก็กราฟอยู่ครับน้องเคนนี่นี่ไงกราฟอยู่สั้นๆ
ฮะ
เห็นไหมครับ
แล้วโรงเรือนนี้ชื่อสายพันธุ์ว่าอะไรอะครับ
ครับ อ๋อ ถ้าเป็นโรงเรือนนี้ก็จะเป็นกลุ่มเอลิโอคาปัสครับ กลุ่มเอลิโอคาปัสทั้งนั้นเลย
แล้วบางอันแต่ว่าลักษณะไม่เหมือนกันเนี่ยอันนี้เหมือนกับว่า
ครับ ครับ
มันอันนี้มันแบบมันขรุขระแต่อันนี้มันเรียบ
อ่าครับ ผิวใบก็จะมีทั้งเรียบทั้งขรุขระฮะ ตามสายพันธุ์ตามการพัฒนาพันธุ์ครับ
แล้วในนี้มันเหมือนมีขนขนอะไรด้วยมันขนแมวเลย
ครับ มีขนขนก็คือเขากำลังจะออกดอกได้ เป็นไซส์ที่ออกดอกได้แล้วครับ
แล้วต้นเล็กอย่างนี้คือออกดอกได้เหรอครับ
อันไหนครับ
ต้นเล็กเนี่ย
อ๋อ ถ้าอันนี้ต้องรออีกสักพักหนึ่งครับ ไปครับ เดี๋ยวพี่เดียวจะพาไปดูอีกโรงเรือนหนึ่งอ่า อันนี้อีกโรงเรือนหนึ่งทางด้านนี้โลโฟฟอล่า
อันนี้ เหมือนคุณคุณเคยได้ยินชื่อนะ
ครับ เคยได้ยินไหมครับ
เคยได้ยิน
อ่า โลโฟฟอล่า
ทำไมนี้เป็นสีขาวแทบทั้งต้นเลยนะครับ
อ๋อ เป็นพันธุ์ของเขาครับ อันนี้ไม่ใช่โลโฟฟอล่า แต่อันนี้เป็นอีพิเทลันทาครับ
อันนี้คือสายพันธุ์เดียวกันใช่ไหมครับ
ถูกต้องแล้วครับ น้องเคนนี่
แล้วอันนี้มีดอกไหมครับ
มีครับ ดอกเล็กๆขึ้นบนยอดสีชมพูสีขาว
แล้ว ทำไมอันนี้มันถึงอ่ะ
ครับ
มันมีปุ่มสีขาวๆเยอะเลยอันนี้
อ๋อ สายพันธุ์ของเขาพวกปุ่มพวกนี้เขาเรียกปุยครับ เขาไว้ออกดอกครับ เป็นตุ่มดอกของเขาครับ พี่เดียวพาน้องเคนนี่ดูสวนทั่วแล้ว ทีนี้ถึงตาน้องเคนนี่นะครับ ที่จะเลือกไม้ห้าต้นแนะนำให้เพื่อนๆได้เริ่มเลี้ยง
เริ่มเลี้ยงครับทีเดียวเพราะว่า
ครับ
ถ้าบางอันข้ออันที่แพงเกินไปอย่างคนเริ่มเลี้ยงถ้าเลี้ยงตายก็
อ่ะ เดี๋ยวเอาให้ที่น้องเคนนี่ชอบที่สุดเลยเลือกมาก่อนครับ โอเคไหมครับ
ครับ
โอเคไปเลย
ผมชอบต้นยิมโนแคลิเซียม แอล บี สองหนึ่งเจ็ดแปด Amazing เดียวที่ชอบเพราะว่ามันมีหลายสีมันเหมือนแบบไล่สีตั้งแต่แดงก็ไปเขียวแล้วก็เหลืองอะครับแล้วก็มีลายเหมือนลายใบไม้ แล้วก็มีหนึ่งเดียวบนโลก คิดว่าแพงเพราะว่าเพาะยากแล้วก็เจริญเติบโตช้า ผมชอบต้นแอคโตไฟตัมอันนี้เพราะว่ามันเหมือนมันมีลายลูกศรลงมาหลายอันนะครับมันเหมือนลายม้าลายแต่เป็นขาวสลับเขียวแล้วก็เพราะมันเนี่ยเหมือนขนขนปุ่มๆ เหมือนมันเรียงสีสลับไปเรื่อยๆเป็นระเบียบอะครับแล้วก็ดูสะอาดเรียบร้อยดี ผมชอบต้นอูเบลแมเนีย เพราะว่ามันดูเหมือนมันมีขนม้าแล้วก็มีหลายสีครับ คือมีสีเหลืองเขียวอ่อนๆ แล้วก็เหมือนมีเหลืองขอบๆก็มีสีเขียวก็มีสีแดงครับ แล้วมันก็ตรงหนามมันเรียงเหมือนแผงคอม้าดีครับ มันดูเป็นระเบียบ แล้วก็ส่วนสีมันก็เป็นสีคล้ายกันทุกอันเลยครับ มันมีแล้วก่อนที่จะเป็นหนามขึ้นมาเหมือนมันเป็นสีขาว สีขาวไม่ได้มีสีขาวเป็นจุดๆ แต่ละจุดมันมีไม่เว้น อันนี้คือมันเหมือนกับว่ามันเป็นขาวลงมาทั้งแถบมันใช้เมจิกเขียนลงมาเลยแล้วก็มีขดขึ้นมาครับ มันดูแปลกดีอะผมชอบยิมโนคาลิเซียมคริสตาต้าครับ เพราะว่ารูปร่างมันดูแปลกดีแล้วเหมือนทุเรียนเลยครับ แล้วมันมีสีน้ำตาลแล้วก็เหมือนพัด แล้วก็มันมีสีน้ำตาลตรงกลางแล้วก็แต่ที่เหลือก็จะออกมาเป็นสีเขียวๆ พี่เดียวบอกว่ามันกลายพันธุ์มาจากต้นกลมๆอย่างนี้ แล้วออกมาเป็นอย่างนี้ เพราะมันงอกมาข้างๆ ก็เลยชอบอันนี้ครับ เพราะรูปทรงมันดูแปลกต้นสุดท้ายครับ ผมชอบสูโดไลโทสครับ เพราะว่าดอกมันเหม็นดี <laughs> แล้วผิวขรุขระ แล้วมันดูแบบมันดูเหมือนลายคางคกอะครับ แล้วมันมีรูๆเข้าไปแล้วก็ผิวจับมันก็ตอนแรกก็นึกว่าดอกมันหอม แต่สุดท้ายคือดมแล้วกลิ่นมันอื้อเลย อยากให้ทุกคนได้ลองดมดูนะครับ แล้วลักษณะมันดูแปลกๆ
ตื่นตาตื่นใจมากๆเลยค่ะพี่ส้ม คือซอฟเพิ่งรู้ว่าต้นกระบองเพชรเนี่ยมีหลายสายพันธุ์มากขนาดนี้
นี่เลยค่ะพี่ซอฟ <laughs>
นี่อยู่นี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ แล้วเห็นน้องน้องเดินกับลุงเดียวเนี่ยคือโอ้โหเยอะขนาดนี้เลยเหรอคือสำหรับซอฟเนี่ยไม่รู้ว่าพี่ส้มเป็นเหมือนกันไหมต้นกระบองเพชรก็คือต้นที่เหมือนแบบอยู่ในการ์ตูนมันก็จะมีความแบบ
ค่ะ จริงค่ะ ค่ะ อา
ภาพจำอะประมาณนี้เราไม่เคยเห็นอุ้ยมีหน้าตาแบบนั้นแบบนี้แบบโน้นด้วย
ใช่ ใช่พี่ซอฟ ซึ่งจริงๆอ่ะมีหลากหลายมากเลยนะ แล้วเราก็รู้สึกแบบสนุกไปกับภารกิจนี้จริงๆด้วยเอาจริง
ค่ะ น้องเคนนี่เนี่ยเรียนรู้แป๊บเดียวแต่ตาแหลมมากค่ะเพราะว่าห้าต้นที่น้องเลือกมาแต่ละต้นเนี่ย
ยังไงคะ
อืมอืม
มูลค่า
มูลค่านี้แบบว่าต้นแรกที่น้องเลือกคือ สองแสนบาท
<laughs>
แบบโหน้องตาถึง
จริงจริงพี่ซอฟค่ะน้องเคนนี่เนี่ยตอนที่ไปเดินทัวร์เนี่ยนะคะ มีต้นหนึ่งค่ะที่ดมแล้วแบบมันจะมีกลิ่นเหม็นค่ะ
อ่า
แน่ดูแล้วนี่อยากตามไปดมบ้าง
อยากจะรู้ว่าเหม็นจริงเปล่า
ใช่ใช่อยากอยากไปด้วยเอาจริงๆ <laughs> สนุกสนุกอยากไปเจอพี่เดียวมากเลยนะคะโอ้สนุก
<laughs> อื ม ได้เห็นการเรียนรู้แบบนี้นะคะ ที่แบบเดินไปคุยไปแล้วก็ลุงเดียวเองเนี่ยมีเป้าหมายด้วยนะว่าน้องต้องเลือกห้าต้น
ค่ะ อืม
เพื่อที่จะได้ไปถ่ายทอดต่อแบบนี้ค่ะ
อืม
พี่ส้มมีมุมมองหรือความคิดเห็นยังไงบ้างเกี่ยวกับกระบวนการสอนของลุงเดียวเหรอคะ
ค่ะ เฮ้ยชอบมากมันเท่มากการเรียนรู้แบบนี้ต้องบอกว่าเดี๋ยวค่อยๆย่อยทีละอันนะคะเวลาที่เด็กกับผู้ใหญ่เดินคุยกันเนี่ยโดยเฉพาะเรื่องที่เขาอยากจะรู้เนี่ยจริงๆมันเป็นบรรยากาศการเรียนรู้อย่างหนึ่ง
ค่ะ
อ่าปกติเราจะชินว่าแบบเอ้ยเราเรียนรู้กันเราจะนั่งคุยกัน
อืม อ่ะต้องเปิดเลคเชอร์
อ่าต้องเปิดเลคเชอร์หรือแบบในห้องเรียนเราก็จะชินว่าครูยืนอยู่ข้างหน้า
ค่ะ
นักเรียนอยู่ข้างหลังแต่ว่าการเดินไปด้วยกันแล้วคุยกันไปเนี่ยมันสร้างบรรยากาศการเรียนรู้ที่รู้สึกผ่อนคลายพี่ซอฟ
ค่ะ อ่า
อืมแล้วมันจะกระตุ้นความคิดสร้างสรรค์ความอยากรู้โดยเฉพาะสำหรับเด็กอ่าก็จะรู้สึกแบบเฮ้ยมันสนุกมันไม่แบบกดดันอืม
ค่ะ อ่าแล้วที่ซอฟเห็นคือเป็นการคุยกันแบบมีเป้าหมาย
ใช
คือ่ไม่ได้แบบคุยไปเรื่อยเปื่อย
ใช่ค่ะ จะสังเกตเห็นว่าเอ่อพี่เดียวนะคะ แล้วก็น้องเคนนี่เนี่ยเข้ามาแล้วเนี่ยจะมีเป้าหมายในการเรียนรู้
ค่ะ
อ่าว่าแบบเฮ้ยเราจะมาทำอะไร เรามีภารกิจอะไรบ้างอ่า
อ่าเหมือนตั้งโจทย์ไว้ตอนแรกเลยก่อนเดินว่าเดี๋ยวให้หาห้าต้นนะ
ใช่ ใช่ค่ะ ซึ่งอันเนี้ยจะช่วยให้เด็กนะคะ หรือว่าผู้ใหญ่เองก็ตามเนี่ยมีวิธีการในการกำกับตัวเองเพื่อให้ได้ตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ด้วย
อ๋อ
อ่าก็จะไม่เป็นเหมือนที่พี่ซอฟบอกว่าเอ้ยเข้ามาแค่มาชมเฉยๆแต่อันนี้มีเป้าหมายแล้วก็แบบเฮ้ยทำยังไงให้จะได้ตามภารกิจนั้น
เสน่ห์อย่างหนึ่งเลยคือของต้นกระบองเพชรค่ะพี่ส้ม
ค่ะ ค่ะ
คือชื่อของเขาค่ะ
<laughs> พี่ส้มหัวเราะเลย
พี่ส้ม พี่ส้มหัวเราะเลย คุณผู้ชมทางบ้านทราบไหมคะว่าต้นกระบองเพชรที่เราเห็นอยู่ด้านอ่ะอย่างยกตัวอย่างด้านหน้าพวกเรานะคะแต่ละต้นเนี่ยมีชื่อสายพันธุ์ชื่อเฉพาะของเขา
ค่ะ นี่ ใช
คือถ้าเกิดสมมติว่าเราเนี่ยไม่มีความรู้ด้านนี้
่
เราก็จะเรียกโดยรวมว่า
ค่ะ กระบองเพชร
อ่าแต่ถ้าเกิดเราอยากจะจดจำชื่อให้ได้ค่ะพี่ส้มต้องยกตัวอย่างสักต้นหนึ่งแล้วเมื่อ
ค่ะ ได้ค่ะเด็ก
ก่อนหน้านี้แอบกระซิบนะคะ นี่ซอฟกับพี่ส้มต้องนั่งซ้อมท่องกันเลยนะคือแบบอุ๊ยแต่ละต้นชื่ออะไรบ้าง
ๆจริงค่ะ
พี่ส้มจัดไปสักชื่อค่ะ
ได้ค่ะ เด็กๆฟังดีๆนะคะ
<laughs>
<laughs> จริงๆเด็กๆอาจจะรู้อยู่แล้ว มีเรายังไม่รู้นะคะ
อ่า
เช่นต้นที่หนึ่งค่ะ ยิมโนคาไลเซียมค่ะ
ทางด้านไหนคะ ทางด้านนี้สามต้นด้านหลังตรงนี้นะคะ
อ่าอันนี้อันนี้ใช่
เป็นพันธุ์เดียวกันเอาอันนี้เลยค่ะ
อ่าพี่ซอส
น่ารักน่ารัก
อือหือ
ดิสโก้แคคตัส
น้องอยากเต้นขึ้นมาแล้ว
ฟังดูแล้วมันก็น่ารักนะ มันเหมือนไฟดิสโก้ไงมันก็เลยเป็นชื่อดิสโก้ค่ะทุกคน
เออ เฮ้ยแต่แต่สวยแล้วก็แบบชื่ออลังการมาก
สวย
มีอันนึงค่ะไม่ยอม
มีอีกนะ มีค่ะ
แมมมิลาเรียค่ะตัวนี้ค่ะ
นี่ที่มีดอกชมพูใช่ไหมคะ
นี่ใช่มีดอกสีชมพู
เมมิราเรีย ฝั่งซอฟก็มีค่ะอีกต้นหนึ่งสองด้านตรงนี้นะคะคือน่าจะพันธุ์เดียวกันใช่ไหมคะ
ค่ะ อ่า
พันธุ์เดียวกันนะคะ ชื่อว่า Astrophytum
อลังการมากค่ะเด็ก
คือแต่ละชื่อเนี่ยเรารู้สึกเหมือนเป็นแบบพ่อมดอะเราจะถือไม้กายสิทธิ์นี่คือเราไล่มนต์กันแล้วพี่ส้มแบบ
ๆจริง จริง จริงค่ะ
Astrophytum อะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งเคนนี่จำได้
ใช่ นั่นคือเรื่องที่เราว่าน่าสนใจมากนะคะ ในการเรียนรู้อย่างอย่างต้นเนี้ยค่ะ เขาบอกมีชื่อเต็มอ่ะพี่
มีชื่อเต็มซึ่งยาวกว่านี้
ยาวกว่านี้มากเลยค่ะ
ที่บอกว่ายิมโนคาไลเซียมนี่คือเอ่อ
ชื่อย่อ
ชื่อย่อ
ชื่อเต็มเนี่ยก็คือเทียบเท่ากับชื่อจังหวัดกรุงเทพ
อืม ใช่นั่นคือนี่คือย่อแล้วยิมโนคาไลเซียม
นี่คือ นี่คือย่อแล้ว พี่ส้มคะวันนี้เนี่ยเด็กๆอาจจะสนใจล่ะอยากเรียนรู้เรื่องต้นกระบองเพชร
อ่า
แต่พอมาเจอชื่อที่แบบแฟนตาซีขนาดนี้เนี่ย เอ๊ะ เราจะถอดใจดีไหมนะ
<laughs>
หรือว่าเรามีเทคนิคไหมคะที่เราอยากจะจดจำชื่อยากๆ
อ่า
หรือจริงๆแล้วเป็น skill ที่ใช้กับเรื่องอื่นๆก็ได้คือการจำ
อ่าใช่ใช่
พี่ส้มมีเทคนิคแนะนำไหมคะ
อาจจะพอมีนิดหน่อยแต่ว่าพี่ซอฟช่วยแลกเปลี่ยนได้นะ
อ่าได้ค่ะได้ค่ะ
อันนี้จากประสบการณ์จริงๆก็เพิ่งรู้จักชื่อเขาเหมือนกันแต่ก็รู้สึกว่าเริ่มเข้าปากตัวเองแล้วเพราะว่าชอบชื่อนี้ก็จะจำได้เด็กๆอาจจะลองใช้การจำให้มันแบบสนุกอะค่ะคืออาจจะยังไม่ต้องรีบจำอันที่เรารู้สึกว่าเรายังจำไม่ได้
อืม อืม
<laughs> คือให้เลือกสักอันหนึ่งที่เรารู้สึกประทับใจรู้สึกชอบแล้วจำชื่อเขาให้ได้ก่อนอันที่สองก็พูดบ่อยๆ
ค่ะ ค่ะ อืม พูดบ่อยๆ
อืมพูดออกจากปากเราบ่อยๆเวลาเราพูดอะค่ะพูดให้มันชัดเจนให้เราได้ยินนะคะแล้วสมองเราค่ะเขาก็จะทำงานตามรูปปากของเราเขาก็จะจำไว้ว่าอ๋อคำนี้เราเคยพูดลักษณะอย่างนี้
อ๋อ อย่างซอฟก็มีนะ
ยังไง
ซอฟว่าอืมไม่ไม่ได้อยากจะบอกว่าเป็นเทคนิคที่ถูกต้องแต่มันเป็นอะไรที่ซอฟใช้มาตลอดตอนสมัยเรียนก็ใช้แบบว่า
ค่ะ ค่ะ
อ่านหนังสือสอบหรือว่าเจอคำศัพท์ยากๆซอฟจะพยายามหาจุดเชื่อมโยงค่ะ
อืม อ่า
เช่นแบบว่าเอ้ยมันต้องมีอะไรบางอย่างที่เชื่อมโยงกันเช่นถ้ายกตัวอย่างชัดสุดนะคะอย่างเช่นดิสโก้แคคตัสอย่างเงี้ยเราก็จะจำแล้วเอ้ยดิสโก้อ๋อมันคือไฟดิสโก้ใช่ไหมเฮ้ยมันต้องเป็นไฟวิบๆมันก็จะกลมๆนะนี่ก็คือดิสโก้อ๋อแคคตัสก็คือกระบองเพชรรวมกันดิสโก้แคคตัส
ค่ะ อือฮึ อ่า อืม
อ๋อมันเป็นชื่อของเจ้าตัวนี้ที่หน้าตาเป็นแบบนี้
ก็คือพี่ซอฟอะใส่เรื่องราวเข้าไปในสิ่งที่จำด้วย
ใช่ซอฟพยายามใส่เรื่องราวแบบว่าตอนเรียนไม่ว่าจะวิชาอะไรเงี้ยเราก็จะจำให้แบบเออพอมันมีแก่นที่เราคุ้นชินอะทำให้เราสามารถจดจำได้ง่ายขึ้น
อืม ใช่ อือฮึอือฮึ ค่ะ
แล้วฝังนานด้วย
อื
บางครั้งนะเป็นเรื่องตลกก็ได้เพราะว่าการจำมันไม่มีผิดไม่มีถูกใช่ไหมคะ
ม อ่า จริงจริงมันเป็นเทคนิคที่แบบเหมาะกับเราอะไรเงี้ยอืม
ใช่อย่างต้นนี้อ่ะเราได้ยินมาเมื่อสักครู่ผู้รู้บอกเรามาแล้วค่ะ
Mammillaria ค่ะ
ทำไมถึงชื่อแมมเมอเรียคะ
เพราะว่ารูปทรงพี่ซอฟจะคล้ายๆกับทรวงอก
ค่ะ
อ่าของของผู้หญิงนะคะ
อ๋อของผู้หญิง ก็คือเหมือนแมมมาแมมมาก็คือเป็นแบบ
ใช่เป็นเป็นรากศัพท์ที่บอกถึงว่าเป็นสิ่งมีชีวิตเลี้ยงลูกด้วยนม
เป็นรากศัพท์ อ่า
อื ม
คือชื่อทุกชื่อเนี่ยเขามีที่มาที่ไปถ้าเราเข้าใจแล้วเราแบบมีเรื่องเชื่อมโยงในหัวเราอะไรอย่างเงี้ยซอฟเชื่อว่ามันจะทำให้เราจำได้ง่ายขึ้น
ใช่ หรือเด็กๆที่มีจินตนาการก็ลองเชื่อมโยงเหมือนที่พี่ซอฟใช้ก็ได้นะคะ
ค่ะ
ลองดูว่าอะไรที่จำยากๆอ่ะลองใส่เรื่องราวเข้าไปแล้วก็พูดออกมาบ่อยๆแล้วก็ฝึกคิดถึงมันบ่อยๆเราก็จะจำได้เคนนี่ทำได้เด็กๆทางบ้านก็ลองไปทำดูนะคะเคนนี่ทำเป็นตัวอย่างให้ดูแล้วนะคะ
ใช่ ค่ะ อ่า ค่ะโอ้โหได้เทคนิคการจำนะคะเรื่องราวต่างๆสนุกๆแล้วก็ได้รู้จักชื่อสายพันธุ์นะคะของต้นกระบองเพชรแต่ภารกิจของน้องเคนนี่นะคะยังไม่จบลงเพียงเท่านี้ตอนต่อไปค่ะเคนนี่เนี่ยจะได้ทดลองการปลูกแคคตัสด้วยตัวเอง
ค่ะ ว้า ว
ซอฟยังไม่เคยเห็นเลยนะคะว่าวิธีการปลูกแคคตัสเนี่ยเขาทำกันยังไงปลูกต้นกระบองเพชรเป็นไงอะพี่ส้ม
ค่ะ อยากรู้เหมือนกันพี่ซอฟ <laughs>
อ่าเราต้องติดตามชมกันในวันพรุ่งนี้งั้นเดี๋ยววันนี้เนี่ยซอฟกับพี่ส้มขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันค่ะสวัสดี
สวัสดี ค่ะ บ๊ายบาย